เปิดฤกษ์แต่งญาญ่า-ณเดชน์ว่าที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวพูดชัดจัดปีไหน ขึ้นแท่นเป็นว่าที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวอีกคู่แล้วสำหรับญาญ่าอุรัสยาและณเดชน์คุกิมิยะ หลังจากที่จบงานวิวาห์ของหมากคิมทางด้านแฟนคลับ ก็ลุ้นแต่ว่าเมื่อไหร่จะถึงคิวของคู่ NY สักที เพราะก็ขอแต่งงานกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ล่าสุดวันนี้ณเดชน์ได้มาร่วมงานแถลงข่าวภาพยนตร์เรื่องธี่หยด และได้ตอบเรื่องฤกษ์แต่งงานว่าตอนนี้มีคุยแต่งแล้ว ดูว่าแขกจะเป็นใครแต่งที่ไหนเดือนไหนยังไง และจะพาครอบครัวไปยังไง งานนี้เต็มที่แน่นอนตามใจญาญ่าอยากแต่ง 3 งานเหมือนคิม ฤกษ์แต่งปี 68 ตามที่ญาญ่าบอกเลย เพราะว่าปีนี้ถึงกลางปีหน้าญาญ่ามีถ่ายหนังยาวๆ เรา plan ทุกอย่างให้ครอบคลุม ส่วนเรื่องไหนเดือนไหนเดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกครั้ง